ครับผมไอเพชรยนต์นะครับกลับมาพบกันเช่นเดิมนะครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้านะครับมาพบกับเจ้าHonda Civic นะครับ 1.8 ตัว E นะครับปี 2013 นะครับเป็น Civic โฉม FB นะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับคันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ 430,000 บาทเท่านั้นนะครับ 430,000 บาทเท่านั้นนะครับและที่น่าสนใจคือไมล์ของเขานะครับอยู่ที่ 63,000 โลนะครับคันนี้อยู่ที่ 63,000 โลนะครับรถสวยนะครับไมล์น้อยนะครับได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครที่หาอยู่นะครับห้ามพลาดเลยนะครับคันนี้นะครับ สวยมากนะครับสวยมากนะครับได้เป็นสีดำนะครับโฉม FB สวยๆแบบนี้เลยนะครับไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector อ้าวไม่ใช่นะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับขออภัยนะครับเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่ด้านในนะครับตกแต่งนะครับสเกิร์ตนะครับสปอยเลอร์นะครับรอบคันนะครับมีไฟตัดหมอกให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับมีกันสาดให้นะครับมีกันสาดให้นะครับสวยมากนะครับใครสนใจนะครับโทรมาถามได้เลยนะครับ 0894807362 นะครับ 0894807362 นะครับล้อแม็กนะครับเป็นแม็กอลลอยเดิมแท้จากโรงงานขอบ 16 นะครับตัวยางนะครับยังลึกๆนะครับใหม่ๆเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับชุดแต่งรอบคันนะครับคันนี้สวยงามมากนะครับหลังคานะครับเดิมนะครับหลังคาเดิมนะครับมี กันสาดให้นะครับเป็นที่เรียบร้อย นะครับ มือจับนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับกระจกคันนี้นะครับเป็นปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับสวยมากนะครับผมแนะนำเลยนะครับใครที่หาอยู่นะครับHonda Civic นะครับ FB นะครับปี 2013 นะครับราคา 430,000 บาทเท่านั้นนะครับ 430,000 บาทเท่านั้นนะครับไมล์เพียง 63,000 โลนะครับไมล์น้อยๆคันนี้เลยนะครับสวยมากนะครับไฟหลังนะครับสวยงามนะครับโฉมนี้นะครับใครชอบนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับ 0894807362 นะครับมีเซ็นเซอร์หลังให้ถึง 2 จุดเลยนะครับคันนี้นะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับแต่งเรียบร้อยนะครับแต่งเรียบร้อยสวยงามนะครับพร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้นะครับพาดูรอบๆกันก่อนนะครับรถสวยมากนะครับรถสวยมาก นะครับ ใครสนใจนะครับอย่าลืมนะครับโทร 0894807362 นะครับผมไอเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการเลยนะครับมาเดี๋ยวผมพาดูภายในกันต่อ นะครับ โอเคคันนี้นะครับภายในนะครับจะได้เป็นสี two-tone นะครับสีเทาๆนะครับสีเทา นะครับ ออกดำนิดๆนึงเนาะแล้วก็ตัดกับสีเบจนะครับ สวยงามมากนะครับ ดีไซน์ด้านในสวยนะครับ แผงประตูนะครับ เป็นดำตัดเบจนะครับ เป็นสีดำตัดสีเบจนะครับ ประตูเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ คุณ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็กระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับสำหรับคันนี้สวยงามมากนะครับ มี Econ Mode ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เป็นพวงมาลัยแบบหนังนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ มีระบบ cruise control ให้ด้วยนะครับ เรือนไมล์สวยงามนะครับ ดีไซน์สวยนะครับคันนี้นะครับ ผมชอบมากนะครับ ผมชอบมาก เครื่องเล่นนะครับ วิทยุ CD แท้เดิมจากโรงงานนะครับแอร์เป็นออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีช่องชาร์จไฟให้ด้านล่างนะครับ ช่องAUX มีให้นะครับ เกียร์เป็นออโต้นะครับหัวเกียร์ตกแต่งสวยนะครับ เป็นหนังนะครับ คอนโซลเป็นสีดำตัดสีเบจนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับ เบาะหนังเป็นสีเบจนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ อันนี้ไม่ใช่รอยยับนะครับ เขาเป็นหนังหุ้มนะครับ เบาะของเขาจะเป็นแบบหนังหุ้มนะครับ เข้ากับสรีระคนขับนะครับ เป็นดีไซน์ของเขานะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นสีเบจสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังเดิมๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ ดูหรูนะครับ ดูหรูนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ น่าใช้งานนะครับ วิ่งดีนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ช่วงล่างถือว่าแน่นปักนะครับ เครื่องฟิตแน่นอนนะครับ ไมล์63,000เท่านั้นนะครับ ห้องผู้โดยสารก็กว้างนะครับ กว้างนะครับ เป็นเบาะหนังแบบ 3 แถวนะครับ มีที่พักแขนให้นะครบคันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใครหาอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ สอบถามเข้ามาเลยโทร 089-480-7362 นะครับ 089-480-7362 นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ มาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ ห้องเก็บของนะครับ สวยมากนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ มี แผ่นพลาสติกรองให้นะครับ ชุดเครื่องมือแม่แรงนะครับ อยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่มีให้ไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับ ยางอะไหล่ใหม่ ๆ เลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ด้านในสวยกว้างนะครับ รถรับประกันนะครับ ไม่เคยชนแน่นอนนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยจมน้ำแน่นอน รถเดิมนะครับ รถเดิมทั้งคันนะครับ สวยมากนะครับคันนี้บอกเลยใครได้ไปคุ้มนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ไมล์เพียง 63,000 โลเท่านั้นนะครับ 63,000 โลได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ โทร 089-480-7362 นะครับ 089-480-7362 ผมไอเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์กันต่อเลย มาต่อกันที่เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ 1,800 ซีซีนะครับคันนี้นะครับสวยมากนะครับ เครื่องยนต์แห้งสนิทเลยนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องนะครับไหลออกมาเลยนะครับ สวยนะครับ เครื่องเรียบเนียนนะครับ นิ่งนะครับ สนิทเลยนะครับ คันนี้นะครับ แบตเตอรี่ใหม่ๆเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับ ปี 2 ปีนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนขับไปเลยนะครับ เรื่องแบตเตอรี่ นะครับ ตัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับเลยนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาน็อตเดิมหมดนะครับน็อตเดิมหมดเลยนะครับ สวยมากนะครับสำหรับคันนี้ นะ รถเดิมแท้ทั้งคันนะครับบอดี้สวยนะครับ มี ABS นะครับคันนี้ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวโครงสร้างนี่ครับสวยมากนะครับไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้ไมล์น้อยนะครับ ใครหารถไมล์น้อยอยู่นะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับไมล์เดิมแท้นะครับไมล์เดิมแท้นะครับ เช็คประวัติได้นะครับรถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับรถสวยมากนะครับคันนี้นะครับใครสนใจนะครับโทรมาเลย 089-480-7362 นะครับผมไอเพชรยนต์ นะครับยินดีให้บริการเลยนะครับหรือจะเข้ามาดูรถเรานะครับ จอดอยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก1นะครับเข้ามาเลยนะครับ เข้ามาแล้วติดต่อผมนะครับเซลไอนะครับเข้ามาเลย นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ